สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
นะครับ
ครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับวันนี้รายการสามเฒ่าเล่าความนะครับ ก็ขาดไปหนึ่งเท่าคืออาจารย์ละไปเยี่ยมมีธุรกิจมีไม่ใช่ธุรกิจมีธุระเยี่ยมญาติที่ ที่ที่ปากใต้ที่ที่นครศรีธรรมราช
นคร นคร ครับ
และวันนี้เราได้ รับเกียรติจากดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์นะกรรมการผู้จัดการสถาบันพัฒนา คุณภาพวิชาการหรือพวนะครับซึ่งอยู่ในวงการ การศึกษาเนี่ยประมาณกว่าสามสิบปีแล้ว ซึ่งอยากให้มาตอบคำถามที่คาใจผู้ปกครองคาใจประชาชนคนไทยแม้แต่คาใจผมซึ่งทำข่าวอยู่ประมาณสี่สิบปีเนี่ย นะว่า ทำข่าวมาก็เห็นว่าเฮ้ยมีการปฏิรูปการศึกษาหลายรอบนะครับ ประชาชนก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมปัจจุบันนี้ เราทำกันตั้งหลายรอบแล้ว ทำไมเพื่อนบ้าน แซงหน้าเราไปหมด สถาไอ สถาบันสากลนานาชาติวัดคุณภาพการศึกษาของเราเนี่ยกลับเหมือนจะถอยลงอาจจะไม่โตขึ้นแต่คนอื่นโตขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นดร.ศักดิ์สินดร.ของ ลองดูที่ว่า จากที่เห็นมาสามสิบปีเนี่ย การศึกษาเราเนี่ยที่จริงมันส่งผลถึงการพัฒนาประเทศชาติจริงๆนะครับ
อืมครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วต่อไปเราจะไปกันยังไง
อ๋อ
นะครับ เชิญครับ
ครับขอบคุณนะฮะคือถ้าถ้าตอบ ในประเด็นแบบปลีกย่อยเนี่ยมันก็ไม่เห็นระบบนะฮะ ก็อาจจะขอเท้าความให้นิดหนึ่งนะว่า ในขณะนี้ทุกคนพูดว่าการศึกษาในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ เอ่อผมมาจับตัวนี้เนี่ย เอาต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยในยุโรปก็ดีในอเมริกาก็ดีหรือในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ดี นะครับ เอ่อเขาได้มองเรื่องนี้มาเนี่ย ก่อนเข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ไม่น้อยกว่าสามสิบปี
อืม
อืม
นะฮะเพราะเขาใช้การศึกษาเป็นฐาน ในการพัฒนาคนเพื่อรองรับศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะฮะ ผมมาจับหลังเขาประมาณสิบกว่าปี นะฮะคือเพราะเขาบอกผมก็คิดก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เนี่ยประมาณสิบกว่าปีเช่นกัน
ครับ
นะฮะจนเลยหลังจากเข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว นะฮะสรุปแล้วเนี่ย ถ้าเราย้อนถอยย้อนกลับเนี่ย
อ่า
ประเทศไทยยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ถ้ากลับเราจะล้าหลังเขาประมาณห้าสิบปี
อืม
อ่าฮะ
ซึ่งทีนี้ตรงนี้ทำไมที่ คุณอาชาได้ถามเนี่ยว่า เอ๊ะทำไมเราถึงทำไม่สำเร็จ นะ เอ่อเรื่องนี้มันไม่มัน ไม่สามารถไปโทษครูหรือโทษผู้บริหารหรือผู้ปกครองได้ เพราะว่าการศึกษาของเราเนี่ยย้อนหลังไปเนี่ย ในหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเรียนเนื้อหาจริงๆ เพราะเราวัดเนื้อหา เราสอบเนื้อหา ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเตรียมการเพื่อวิจัย หา how to เพื่อมารองรับในศตวรรษ
อืม
ยี่สิบเอ็ด
ครับ
แต่เราเนี่ยเราเอาทฤษฎีเอาผลของเขาเนี่ยมาเรียนเลย
ครับ
แต่ไม่ใช่เรียนแบบให้เด็กเนี่ยมาคลี่มาวิจัยซ้ำนะ
ครับ
ว่ามันเกิดผลแบบนั้นได้จริง
อืม
แต่เรากลับเอามาถ่ายทอดแบบ
ครับ
บรรยายเลคเชอร์เลย
ครับ
แล้วก็สอบเลยว่าเฮ้ย
ครับ
อืม
จำได้ไหมที่เขาคิด
ใช่
ต่างชาติคิดไว้เนี่ยคุณจำได้หมดไหมว่าเขาคิดไว้อย่างไร
ครับ อืม ใช่
ท่องมาได้ไหม
นะฮะท่องมาได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
มันเกิดปัญหาเลย นะฮะเท่าที่ผมวิเคราะห์เนี่ยว่าประเทศไทยก็ปรับหลักสูตร พอปรับหลักสูตรเนี่ย ทุกหลักสูตรของประเทศเราเนี่ย ไม่มีครั้งใดที่ไม่แก้เนื้อหา
ครับ
กลายเป็นว่าในที่สุดเนื้อหาซึ่งมันเป็นตัวปลีกย่อย
ครับ
เป็นมิติย่อยนะฮะ ของหลักสูตรนะฮะ
อืม
อืม
นะแต่เรากลับทำมิติย่อยเนี่ย
ครับ
ให้มันเป็นส่วนใหญ่ของหลักสูตร
อืม
อืม
เพราะว่า เมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยครูพอเห็นว่าหลักสูตรใหม่เสร็จแล้ว ก็คือได้หนังสือใหม่ชุดนึง
<laughs> ใช่
ครูก็กลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์ทันที
อ่า
อ่าเอาละวิชานี้เป็นวิชาใหม่หรือวิชานี้เนื้อหาใหม่
ครับ ครับ
ครูก็ทำความเข้าใจเนื้อหา
ครับ
แต่เนื่องจากว่าเนื้อหาเวลาเราทำเนี่ยเราต้องใช้เวลากลั่นกรอง
ครับ
นะฮะเพื่อเพื่อความถูกต้อง หลักวิชาการ แล้วก็ความมั่นคง
อืม
นะที่เกี่ยวพันกับสถาบันต่างๆที่สำคัญของ
ครับ
ของประเทศเรา
อืม
นะครับ ที่เมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเราเห็นภาพแล้วว่าอ้าวในเมื่อครูเริ่มใหม่ครูก็ไปอยู่ที่ศูนย์ใหม่ แล้วเราทำแบบนี้ไปอีกห้าปี เจ็ดปีเราก็ปรับหลักสูตรอีกครูก็กลับไปที่ศูนย์อีก เห็นไหมฮะแล้วก็ใช้วิธีเดิมเลยนะที่เราเรียกว่า passive learning นั่นแหละ
ใช่
นะบรรยายบรรยายไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่พอเราเทียบหลายๆครั้งที่เปลี่ยน
อืม
แสดงว่าเรากลับไปยืนอยู่ที่ศูนย์ตลอดเวลา
ครับ
เราไม่เคย ต่อยอด
อืม
ก้าวไปข้างหน้า
อืม
แล้วไม่แล้วเราไม่มีงานวิจัยรองรับว่าเฮ้ยที่เราเรียนมาเนี่ย
อืม
นะที่ที่ มาตรฐานของโลกเนี่ยเช่นการสอบพิซซ่าเนี่ยทำไมเด็กคะแนนเรายังต่
อืม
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 ำโอเน็ตเราออกเองแล้วก็สอบอะ
อ่า
แต่ออกตามมาตรฐานตัวชี้วัดเนี่ย
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้สมบูรณ์ทีเดียวนะ
ครับ
ก็เด็กก็ทำข้อสอบไม่ได้อะ
ใช่
เออ
ใช่เนี่ยคือขออนุญาตพี่ดำขออนุญาตอาจารย์นิดหนึ่งนะว่า เออมันถามกลับมาว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมานั่งสัมภาษณ์อาจารย์นะฮะคือยอมรับกับท่านผู้ชมยอมรับนะฮะตรงนี้ว่าในสมัยที่เราทำข่าวนะฮะ
ครับ
โน้ตฮาวเรื่องการศึกษาเนี่ย ในวงการสื่อสารมวลชนแทบจะไม่รู้เลยนะ
ใช่ใช่
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะในการทำข่าวทุกครั้งเนี่ย เราก็มาปรึกษาอาจารย์ นะว่า
ครับ
เนี่ยฮะไอ้ วิวัฒนาการด้านด้านการศึกษาเนี่ยนะที่จะให้
เป็นยังไง
สื่อเข้าถึงเนี่ยเพื่อถ่ายทอด
ครับ
ให้กับผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ครับ
มันควรจะเป็นยังไงมันยังไงต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์เป็นคนหนึ่ง นะฮะที่ ทำเรื่องการศึกษาและวิจัยการศึกษามาตลอดสามสิบปี จน กล้าพูดได้เลยว่า บุคคลคนนี้สามารถ
อือฮึ
บรรจุคำว่า Active Learning เข้าไปในกฎหมายรัฐธรรมนูญและยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
ยี่สิบปีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
นี่แหละคือคือสิ่งที่อย่าง
จริงๆคำว่า Active Learning เนี่ยเราคุยอาจารย์มาหลายปีมากเลยนะ
โอ้โหเป็นสิบปีแล้ว
ที่อาจารย์บรรยายให้ฟัง
<laughs>
เออบรรยายให้ฟังเรายัง
ให้เราฟังไง
ครับ
ไม่เข้าใจว่า Active Learning เป็นยังไงที่ผ่านมาคือ
ครับ
Passive Learning คือการท่องจำ
ใช่ครับ
แต่โลกอนาคตเนี่ยก็คือ Passive Learning เอ้ย Active Learning
ครับ
เราไปยุโรปเนี่ย จะเข้าไปดูไอ้สถานที่โบราณสถานเขาอะเนี่ยต้องรอคิวนะ ให้เด็ก นักศึกษาเนี่ย เด็กประถมเนี่ยเข้าไปศึกษาก่อนเพราะประเทศเขามันขาย
ครับ
โบราณสถานตรงนี้เขาต้องการถ่ายทอดตรงนั้นเนี่ยฮะนี่นี่ก็คือคือเนี่ยฮะเด็กมัน
ใช่ ใช่
เข้าใจในเรื่องของของการอนุรักษ์เรื่องนะฮะอย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมว่าเออ passive learning มันไปไอ้
ครับ ครับ ถูก
active learning มันไปลักษณะนั้น
ครับคือถูกฮะทีนี้ก่อนมาตรงนี้เนี่ย ที่ที่ผมย้อนกลับมาเนี่ยเพราะว่าทุกภาคส่วนต้องเข้าใจตรงกันนะ
ใช่ครับ
ทีนี้ ประชากรในประเทศไทยร้อยละเก้าสิบห้า เรียนมาแบบ passive learning หมดเลย เพราะผู้ปกครองก็เข้าใจแบบนั้นว่าไอ้พ่อก็เรียนมา
อ่า
พ่อได้ มีตำแหน่งมีอาชีพทุกวันนี้พ่อก็เรียนมาแบบนี้
อือฮึ
อ่า
อ่า คนที่นักบริหารระดับสูงก็บอกก็ผมก็จบมาก็หลักสูตรเดิมเนี่ย
ครับ
ผมถึงได้เป็นด็อกเตอร์ไง
อืม
ผมถึงได้มาเป็นนักบริหารไง
ครับ
ไอ้นั่นไอ้นั่นมันคือในบริบทโครงสร้างของสังคมไทย
อืม
แต่จากนี้ไปโครงสร้างของสังคมไทยเนี่ยมันเชื่อมโยงไปเป็นห่วงโซ่หมดเลยทั่วโลก เห็นไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นที่คนไทยพอเราพูดถึง active passive เนี่ยเขาก็ยังงงอยู่อ่ะเขาก็ยังยังมองไม่ชัดเพราะผู้ปกครองก็มีความหวังว่าลูกจะต้องได้คะแนนเยอะ
ใช่
ลูกจะต้องสอบได้ สามจุดแปด สามจุดห้า
ครับ
แต่เราเคยไปถามเด็กนะฮะ ถามครูด้วย ว่าไอ้ สามจุดห้า เนี่ยมันมีความหมายอย่างไรบ้าง
อืม
ไม่มีใครตอบได้ครับ
อธิบายอาจารย์โทษอาจารย์ลองอธิบาย
อ่า
ให้คำนิยามสั้นๆเกี่ยวกับ Active Learning เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยผู้ปกครองได้เข้าใจชัดง่ายๆหน่อยที่ว่า Active Learning เนี่ยมันต่างกับของเดิมที่เป็น Passive Learning ยังไง
Passive นะฮะ
คือ passive learning อ่ะมันเรียนรู้แบบเด็กเป็นผู้ฟัง
อืม
หรือผู้ดูภาพที่ครูมาขยายนะหรือเสียงที่ได้รับมาจากห้องเรียน
อืม
นะเพราะเด็กจึงเป็นเพียงผู้ฟังและผู้ดู
ครับ
แต่ Active Learning อ่ะเด็กจะต้องเป็นผู้คิดและผู้ทำ
อื
อืม
ก็คือก็บอก
ม
Active Learning อ่ะคือการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง
อ่า
เพราะ Active Learning กับ Passive มันคือรูปแบบ ถ้าเป็น Passive ครูก็ lecture บรรยาย เด็กก็เป็นผู้ฟังผู้ดู
ครับ
แต่ถ้ารูปแบบ Active Learning ครูจะใช้คำถามพาไป เด็กเป็นผู้คิด เป็นผู้ประเมินคุณค่าของการคิดใช่ไหมไปไปเป็นผู้ประเมินความคิดที่ไปเชื่อมโยงกับความดีความงามก็คือตัวคุณธรรม
อืม
จริยธรรม
ครับ
ไปเพิ่มดีก็เชื่อมโยงกับสู่ประโยชน์และโทษที่สังคมจะได้รับ
อืม
ก็คือตัว values
ทีนี้
ตัวค่านิยม
ใช่ทีนี้ลองกลับมาลงลึกใน
อ่า
อืม
ในบริบทของ Active Learning
Active Learning
ในบริบทของผู้สอน
ครับ
ครู
ครับ
นะฮะจะต้องปรับตัวยังไง
เดี๋ยวตัวดิมันหมายถึงอันนี้อันนี้มันก็จะหนึ่งผมอยากให้ถ้าหากว่าเป็น Active Learning จริงๆที่มันถ้าเราจะปรับจริงๆมันต้องทำทั้งระบบเปลี่ยนวิธีคิดซึ่งเราอยู่อย่าง
อ่า
เนี่ยครับ
นี้มาเป็นศตวรรษแล้วนะ
หลาย
หลาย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 สิบ
ไม่อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่า
นะเป็นศตวรรษหลาย
หลายทศวรรษ
หลายทศวรรษ
ทศวรรษแล้วนะ
หลายทศวรรษ
นั้นจะวิธีแก้แบบให้คุณสำราญว่าเนี่ยอย่างน้อยใครต้องเข้าใจบ้างครูผู้ปกครองผลที่ได้รับเนี่ยตอนนี้ทุกคนวัดผลการศึกษาทั้งระบบเดิมระบบใหม่เนี่ยมันต้องวัดกันอยู่ที่เด็กว่าสามารถที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมรองรับของอะไรได้ไหม
ครับ
ณเวลานี้ที่คุณสำราญถามย้ำผมถามไม่ย้ำอีกทีก็ได้เออครูต้องเข้าใจยังไงตำราต้องทำยังไงวิธีการสอนต้องทำยังไงครับ
ครับคือตัวเนี้ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเลยเนี่ยของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราเนี่ยสองห้าแปดจ
อืม
วงเล็บสี่
ครับ
พูดถึงเรื่องการศึกษาพูดแค่ไหนรู้ไหมฮะพูดเพียงแต่ว่าให้ปรับวิธีเรียนวิธีสอนทุกระดับชั้น
ครับ
อืม
หรือทุกช่วงชั้นเพื่อให้เด็กเนี่ยที่มีศักยภาพแตกต่างกัน
อ่า
หรือความถนัดที่ต่างกันทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้เห็นไหมฮะให้เข้าถึงตัวเป้าหมายการเรียนรู้ให้ได้เด็กทุกคนนะฮะ
ทุกคนเรียน
ทุก
ทุกคน
รู้ได้
คน
เรียนรู้ได้เพราะปรับการเรียนการสอนทุกระดับชั้นทุกหรือทุกช่วงชั้นเลย
ครับ
เห็นไหมฮะนี่คือวรรคหนึ่ง
อืม
พอไปวรรคที่สองเนี่ยบอกว่าให้ปรับปรุงโครงสร้าง เพื่อให้กระบวนการเรียนรู้นะวิธีการเรียนรู้มันขับเคลื่อน
หมายถึงโครงสร้างทั้งระบบเลย
มันแล้วแต่ว่าตรงไหนจะเอาโครงสร้างไหน
อ่า
ถ้าเอาโครงสร้างระดับโรงเรียน ผลการเรียนของเด็กต้องมีผลเลยต่อบุคลากรทุกคนในโรงเรียน
อ่า อืม
เห็นไหมฮะแต่ถ้ายกมาระดับเขตเขตต้องมีผลจากคุณภาพเด็ก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้ายกมาระดับจังหวัดศึกษาการจังหวัดต้องรับผิดชอบ
อืม
ถ้าลงมาถึงกระทรวงทั้งกระทรวงต้องรับผิดชอบแต่ดูที่ผลเด็ก
อื
ก็แต่
ไม่ใช่ห้ามดูเรื่อง
ม
ผมผมถามว่า
อื่นนะ อ่า
แต่ปัจจุบันก็มีไง อาจารย์
ครับ
ว่าเด็กสอบได้หมดเนี่ยเป็นผลเป็น เค พี ไอ ของครูกับโรงเรียน
อ่า
ทำให้บางครั้งมันมีข่าวมาว่าครูช่วยตอบข้อสอบให้เด็กเพื่อให้เด็กได้เกรดสูงๆ เค พี ไอ จะได้ผ่านแต่มันก็มีวัดผลด้วยอย่างนี้แต่ทีนี้การวัดผลที่อาจารย์ว่าเนี่ย มันต่างจากปัจจุบันยังไง
เค พี ไอ แบบนี้เราไปกำหนดเชิงเขาเรียกว่าเชิงปริมาณ
อือฮึ
ไม่ใช่เชิงคุณภาพ ถ้าเชิงคุณภาพเนี่ยเด็กเรียนแล้วเนี่ยเด็กเด็กต้องสามารถเข้าถึงคุณภาพโดยการ เป็นผู้ผลิตความรู้เองได้
อืม
ไม่ใช่เป็นผู้บริโภคข้อมูล
อืม
เพราะคำจำกัดความมันเปลี่ยนไป สองเรื่องใหญ่ๆในอดีตเรานึกว่าเนื้อหาที่เราอ่านมาจากของนักทฤษฎีทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจำได้หมดเรามีความรู้
ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่พอมาในยุคนี้เนี่ยมันคือ Data ครับ เห็นไหมพอเข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันเป็น Data หมดเลย
อืม
เออเห็นไหมมันไม่ใช่ knowledge แต่คนไทยยังเข้าใจว่าเฮ้ยนี่ไงแหล่งความรู้จะมาอยู่ในในในดิจิตอลทั้งหลาย
อืม อ่าฮะ
แทบบางคนเขาบอกว่าแทบครูลดความสำคัญเลยความจริงเขาเข้าใจผิด ยิ่งยุโรปตอนนี้กลับมาให้ความสำคัญครูมากที่สุด
อืม
เพราะครูจะต้องใช้คำถาม ครูจะต้องรู้ถึง มาตรฐานหรือสมรรถนะที่มีความแตกต่างของเด็กเนี่ยในแต่ละคน
ครับ
ครูต้องจำแนกกลุ่มให้ได้
อืม
ว่าเด็กกลุ่มนี้เขามีความถนัดเก่งด้านไหน
อืม
คิดเก่ง แต่คุณธรรมต่ำ ค่านิยมไม่มีเออเห็นไหมฮะหรือเด็กคนนี้คิดก็ไม่เก่ง
อืม
คุณธรรมก็ไม่ดีแต่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีมากเออแชร์ความคิดได้เออยอมรับในสิ่งที่
ครับ อืม
ข้อตกลงในในกลุ่มได้นะและสามารถทำงานร่วมพัฒนากับเขาได้ นะส่วน ผลที่เกิดถ้าไปถึงสังคมมากเท่าไหร่เขายิ่งมีความภาคภูมิใจเท่านั้นเราจะเห็นเลยว่าเด็กนี่ไม่เหมือนกันเลย นะฮะแล้วก็ วิชาเราก็มีแปดวิชา แต่ละวิชาเนี่ยมันก็ไปสัมพันธ์กับความถนัดของเด็ก ที่เราพูดถึงไอ้พหุปัญญา
อืม
เนี่ยฮะเก่งวิทย์สนใจวิทย์ ก็
อืม
ก็ก็ไปเริ่มที่วิทย์ สนใจศิลปะก็เริ่มที่ศิลปะ สนใจดนตรีนาฏศิลป์ก็เริ่มที่ดนตรีนาฏศิลป์หรือสนใจภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ไปเริ่มที่ภาษา นะฮะ ไอ้ทฤษฎีพหุปัญญาเนี่ย ไอ้ความสนใจของเด็กแต่ละแต่ละคนในห้องเรียนน่ะมันแตกต่างกันหมดเลยมันมีความเก่งอยู่ในตัวเด็กหมด แต่บ้านเราในอดีตที่ผ่านมาเราไปเน้นสองวิชา คือคณิตกับวิทย์
อืม
แล้วไปเริ่มกับที่คณิตกับวิทย์ด้วย
ใช่
อ่า ซึ่งมันเป็นการสวนทางกับความถนัดแล้วก็ความสามารถในระดับสติปัญญาของเด็กเนี่ย
ครับ
นะแต่ละคนเลยเพราะเด็กที่มีความสนใจสองวิชานี้เขาก็สามารถเดินต่อได้
อืม
กลายเป็นคนเก่งไป แต่เด็กที่มีความฉลาดด้านศิลปะด้านดนตรีด้านด้านศิลป์ด้านภาษาด้าน <coughs> ประดิษฐ์เฮ้ยกลายเป็นเด็กอ่อนไปแต่ความจริงไม่ใช่
อืม
เราสามารถสร้างอัจฉริยภาพเขาได้แต่สร้างอย่างไร เนี่ยต้องกลับไปที่คำว่าหลักสูตร
อืม
หลักสูตรเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่ผมพูดว่าเฮ้ยเราสอน content เนี่ยทำไมเราสอน content ให้เด็กจำ content เพราะหลักสูตรมันเขียนว่า เอ่อ เอ่อ content based curriculum
อืม
เห็นไหมฮะหลักสูตรหลักสูตรเอ่อ อิงเนื้อหาเลย แต่พอมาเข้าสู่ศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ทั่วโลกมันเปลี่ยนนะมันเป็น standard based curriculum อ่าเห็นไหมฮะ เป็นมาตรฐานแล้ว อ่าไม่ใช่ หลักสูตรอิงมาตรฐานแต่อดีตหลักสูตรอิงเนื้อหา ซึ่งเราเรียนกันมาหลายทศวรรษเนี่ยคือไอ้
ใช่ใช่
content based นี่แหละฮะ
อืม
มันเลยเป็นปัญหาจนทุกวันนี้ เพราะ หลายคนบางทีฟังแล้วเขาก็เออมันควรจะเป็นแบบนี้แต่พอลงลึกไปเนี่ยเขาก็ไม่มีประสบการณ์
ใช่
เพราะฉะนั้นครูก็เหมือนกัน ครูเนี่ยคือผมฟังแล้วเนี่ยเขานึกว่าครูคือเป็นเป็นคนที่สร้างปัญหาเรื่องคุณภาพการศึกษาแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่
ครับ
เพราะครูก็เรียนมาแบบเก่าเหมือนกัน
เหมือนเก่าเหมือนกัน
อืม
แล้วอยู่ๆให้ครูมาสอนแบบใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันสวนทาง
อืม
แล้วก็มันไปเทียบกับเด็กชัดเลย
ครับ
เด็กก็เรียนแบบเก่า
อืม
แบบเก่าก็คือแบบ passive
ครับ ครับ
อืม
ทุกทุกวันนี้นะเรียนแบบเก่าแต่เวลาสอบพิซซ่ากับโอเน็ตมันเป็นข้อสอบวัดแบบใหม่ แล้วรู้ไหมทำไมถึงถึงตก
ตอบไม่ได้
อ่าเพราะทีนี้มันไม่ใช่ว่าเด็กเนี่ยเด็กไทยไม่ฉลาดหรือครูไทยไม่เก่งอ่ะมันไม่ใช่เพราะเขาไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้
อืม
แต่ถ้าทำให้เข้าใจเนี่ยมันก็ง่าย ครูก็เปลี่ยนได้เลยซึ่งซึ่งผมมีงานวิจัยรองรับนะ
อืม
อ่าครับ
อ่า งานวิจัยรองรับเนี่ย <coughs> เราทำสามหน่วยงาน <coughs> ก็มีสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ แล้วก็สาธิต นะฮะ โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัย ราชภัฏวลัยอลงกรณ์
ครับ
ในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
แล้วผมก็ได้เชิญ มหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยเป็นคนทำวิจัยเลยเป็นตัวกลางแล้ว
อืม
เพื่อให้มันเห็นว่ามาตรฐานมันเกิดขึ้นได้จริงไหมนะไม่ใช่คิดเองทำเองนะ เราสามารถเปลี่ยนโรงเรียนที่มีวิถีการสอนเนี่ยแบบ passive learning เหมือนกันกับโรงเรียนอื่นๆภายในสองปีเอง เด็กสามารถเข้าถึงนวัตกรรมได้อะทั้งโรงเรียนอะ
อือฮึ
อืม
นะฮะซึ่งเดิมเนี่ยผมมีแนวคิดว่าอยากจะสร้างห้องเรียนที่เป็นตัวอย่างที่ประเทศสิงคโปร์มันไม่มีอะหรือที่ฟินแลนด์ที่เราชอบไปดูเขาไม่มีอ่ะ
อือฮึ
ทีนี้ทีนี้
อ่าให้มันเอ่อให้มันให้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนนี้เชิญครับ
นี่เท่านะ นี่อาจารย์เรายกตัวอย่าง
อ่า
ก่อนไปรูปผมต้องเรียนวิชา A กับหลังไปรูปวิชา A ผลที่เด็กได้เนี่ยเด็กคิดยังไงต่างกันยังไงที่ให้ประชาชนเห็นชัดเออถ้าเป็นอย่างนี้แล้ววิชานี้เด็กควรจะได้รับการได้รับอย่างนี้
ต่างกันแน่นอนฮะวันหลังผมจะมีโอกาสให้สัมภาษณ์เด็กทีเนี้ย
อืม
ต้องมาสัมภาษณ์เด็กเลย แล้วผู้ใหญ่จะอึ้งกับในสิ่งที่เด็กคิดนะฮะแล้วก็สิ่งที่เด็กทำ
อืม
นะเพราะการเปลี่ยนเนี่ยภายในสองปีเนี่ยกลายเป็นว่าครูทั้งเรียนเปลี่ยน เด็กเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานใหม่หมดเลยนะเรียนวิธีคิดวิธีทำงาน
อืม
นะ
ครับ
ที่ถามว่าอ้าวแล้วแล้วไอ้คำว่าหนังสือเรียนล่ะมันอยู่ตรงไหน
อืม
ในหลักสูตรอิงมาตรฐานเนี่ยมันกำหนดไว้เลยว่า มิติที่จะต้องเรียนคือเนื้อหาเห็นไหมฮะจะเรียนอะไรบ้าง ก็เอาเนื้อไงที่เราทำเนี่ยมาเรียน แต่มันจะบอกอีกว่าแล้วเรียนอย่างไร
อืม
เออหลักสูตรมันกำหนดเลยว่า how to how to learn อะ how to teach ทำยังไง หลักสูตรบางทีกำหนดเป้าหมายเลยมาตรฐานตัวชี้วัดออกมา
อ่า
ที่มาตรฐานเนี่ยมันเป็น verb
ครับ
เป็นกริยานะ
อืม
เป้าหมายเป็นกริยา เพราะการเรียนของเด็กจึงต้องถูกออกแบบใหม่
ครับ
เนื้อหาในหนังสือเรียนในแต่ละหน่วย
อืม
ต้องมาออกแบบอยู่ในกระบวนการ
อืม
กระบวนการตัวนี้ที่เป็นแบบ Active Learning ซึ่งที่เราใช้ที่นี่คือเราใช้ไอ้ตัว จี พาส ไฟว์ step
ครับ
นะฮะที่เดี๋ยวจะคลี่ว่าทำไมมันที่มาของมันคืออะไร
อ่าฮะ
อ่าเพราะว่าไอ้ไอ้รูปแบบมันคือ Active Learning
อ่า
อืม
แต่วิธีการให้เกิดคือ จี พาส ไฟว์ step
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมผม
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
ดูเนี่ยดูผังตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมผังตัวนี้เนี่ยนะฮะ
อ่า ใช่ใช่
คือหัวใจเครื่องมือในการสร้างกระบวนการของ Active Learning
Active Learning อ่า
ใช่ครับถูกต้อง
นะฮะ Active Learning
ถูกต้องครับอ่า
ซึ่งเอ่อ Passive Learning เนี่ยนะฮะในข้อแรกที่บอกว่าข้อมูล
อ่า
นะก็คือไอ้หลักสูตรอะ
เออ
สอนตามหลักสูตรสอบตามหลักสูตรจบ
หลักสูตรเดิมมีแค่นั้นเอง
เออมีแค่นี้
นั่นนั่นเอง
แล้วจบเลย
แต่ process ของ Active Learning เนี่ยนะฮะ
มัน
ใช่ครับ
จากหลักสูตร
ต้องไป มันอีกเพียบเลย
นะฮะไปสู่การวิเคราะห์
อ่า วิเคราะห์เอาเนื้อไปเอาเนื้อหาเนี่ยไปวิเคราะห์ใช่
ใช่ไหมอ่า ประเมิน นะฮะไปสู่การประเมิน
อ่า คิดประเมินนะประเมินคุณค่า
ไปดูการออกแบบ
อ่าใช่สร้าง
อ่าไปสู่การออกแบบอีก
สร้างสรรค์
การตัดสินใจ
อ่า
นะฮะ
อ่า
เนี่ยวางแผน
ใช่
อืม
นะครับปฏิบัติ
ปฏิบัติ
นะฮะ แล้วสร้างกระบวนการการเรียนรู้นี่คือจุด
ใช่
ว่าจากหลักสูตรอันเดียวเนี่ยไปสู่กระบวนการการเรียนรู้สู่เนี่ยนี่เครื่องมือที่อาจารย์พูดเหมือนแกตไอไอ
ใช่ใช่ ใช่ จี พี เอสไฟว์
จี พี เอสห้า จี พี เอสห้าเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ต่อไป
จะไปอืม
ตำราต้องกำหนดพวกนี้หมดเลยใช่ไหมต้องมีวิธีการให้ครูด้วยใช่ไหม
คือ คือคือตำราคือมัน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 ต้องต้องดูให้ดีนะฮะ เนื้อหาสาระที่เราจะเรียนอะถูกต้องแล้ว
นะฮะ
ตำราเพราะมันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและบริบทของสังคมของประเทศ
กับ สังคม
อืม
เรา
อืม
ของเผ่าพันธุ์เรา
อืม กับ
นะไม่ใช่ของประเทศอื่น
กับ
แต่เอาเนื้อ นี่นี่นี่เนื้อนะฮะเกี่ยวข้องกันนะแต่เอาในวิชาเอาแปดด้านว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ กับ
มีคณิตมีวิทย์มีภาษามีดนตรีศิลปะอย่างเงี้ยนะฮะอ่ามีแปดด้านแล้วก็แปดวิชานะฮะทีนี้ทำอย่างไร
อ่า กับ
เรียนวิทยาศาสตร์ แล้วให้ได้หลักการวิทยาศาสตร์
อืม
เพราะตัวหลักการคือสิ่งที่นำไปใช้ในชีวิตจริง
อืม อืม
แล้วทำอย่างไรเรียนศิลปะ แล้วได้หลักการวิทยาศาสตร์เออ
นะฮะ
แล้วทำอย่างไรเรียนดนตรีนาฏศิลป์เรียนพละเรียนภาษาไทยแล้วได้หลักการเดียวกันเออเห็นไหม
อ่าเนี่ยเดี๋ยว
นี่คือเป้าหมายใหญ่ครับ
เดี๋ยวเนี่ยตรงนี้ตรงอาจารย์ตั้งคำถามว่าเรียนอย่างไร
ครับ อ่า
เรียนอย่างไร
อ่า
ใช่ไหม
แล้วนำไปสู่หลักการเดียวกัน
เออไปนำไปสู่เนี่ย
หลักการเดียวกัน
หลักการเออ
อืม
ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราเราเราพักพักสักครู่เนี่ย
เราพัก นะครูครับ
เดี๋ยวจะได้มา ตอบโจทย์ต่อไปว่า
ว่า
ไอ้สิ่งที่อาจารย์คุยมันทั้งหมดเนี่ย มันจะเริ่มใช้เมื่อไหร่
มีเออ
อ่านี่นี่นี่ใช่ไหม
ครับครับครับ ใช่
เพราะว่าได้ผ่านการศึกษาได้ผ่านการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว
แล้ว อย่างน้อย
ครับ
เมื่อกี้
ตอนนี้กำลังจะออกมาเป็นแผน
อ่า
ใช่ไหมถ้าผมพูดไม่ผิดนะ
ใช่ครับ ครับครับ
นี่แหละ เดี๋ยวเบรกต่อไปจะมาพูดแล้วแผนเนี้ยนะ
ครับ
อ่าครับ
ระบบการศึกษาไทยจะมองเห็นถึงคำว่า Active Learning จากนี้ต่อไปเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ครับ
การศึกษาไม่สามารถทำให้เขาคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้เรียนรู้เป็นเขาก็ไม่มีอนาคต เพราะว่าอนาคตเขาจบณวันสุดท้ายของการศึกษา ต่อจากนั้นเขาใช้ความรู้ไม่ได้เพราะเขาคิดไม่เป็นแล้วมันต่างกับคนที่ไม่รับการศึกษายังไงอะ